สวัสดีครับพี่น้องผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกัน พูดอย่างเร็วอีกแล้วนะครับ เป็นคลิปสั้นนะครับ มีพี่น้องถามว่าระหว่างประดู่บ้านกับประดู่ป่ามันต่างกันยังไง ดูที่ลำต้นตอนที่มันโตเนี่ยมันก็ดูง่าย ด้านบนเป็นประดู่ป่า ด้านล่างเป็นประดู่กิ่งอ่อนนะครับ คือมันดูง่าย แต่ถ้าเราไปซื้อต้นเล็กๆเนี่ยมันจะดูไม่ออกนะครับ เรื่องประดู่ป่ากับประดู่กิ่งอ่อนเนี่ยผมทำคลิปไว้หลายปีแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ พี่น้องจะได้ดูละเอียดขึ้น อันนี้เป็นคลิปสั้นผมจะมาเล่าพี่น้องฟังอีกทีนึง เพราะว่ามีพี่น้องปลูกแล้วปลูกครึ่งสวนน่ะเป็นประดู่ป่าครึ่งหนึ่งประดู่กิ่งอ่อนครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับ แล้วประดู่กิ่งอ่อนเนี่ยเนื้อไม้มันไม่ดีเหมือนจามจุรีอ่ะปวกกินนะครับผุง่าย มันไม่เหมือนประดู่ป่านะครับ เนื้อไม้ไม่ดีผมบอกพี่น้องเลยที่เขาปลูกตามข้างทาง ถ้าเราดูต้นไม่รู้เราดูที่ใบเนี่ย ผมจะเปรียบเทียบพี่น้องดู อันนี้เป็นประดู่กิ่งอ่อนพี่น้องเห็นดูไหมขวามือซ้ายมือนี่ประดู่ป่า บางคนบอกว่าดูที่ใบก็ได้ใบเล็กประดู่ป่าใบใหญ่ประดู่กิ่งอ่อน แต่ถ้าเป็นต้นเล็ก ๆ มันจะดูไม่รู้นะครับ เนี่ยประดู่ป่าขวามือเอ้ยประดู่กิ่งอ่อนขวามือ ประดู่ป่าซ้ายมือเราดูยังไง พี่น้องดูที่ใบเลยเนี่ยเวลาผมซูมมาใกล้พี่น้องเห็นไหม ประดู่กิ่งอ่อนเนี่ยลายใบมันนะลายก้านใบมันนะมันจะจมแล้วมันจะไม่ชัด พี่น้องสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ใบอ่อนใบแก่นะครับ เนี่ยมันไม่ชัดเวลาลูบเนี่ยมันจะไม่สะดุดเลย แล้วมันไม่ชัดเห็นไหม ถ้ามาดูประดู่ป่าด้านซ้ายมือพี่น้องดู เนี่ย เดี๋ยวเข้าดูใกล้ๆพี่น้องเห็นไหมลายมันจะชัดชัดเจนกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆพี่น้องเห็นไหมเนี่ย มันชัดเจนกว่านะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนใบแก่ลายมันจะชัดพี่น้องเห็นไหม เนี่ยเราต้องดูที่ลายใบจับดูแล้วก็ ถ้าพี่น้องตาไม่ดีเวลาไปซื้อก็เอาหลานลูกหลานไปด้วยก็ได้เอาแว่นขยายไปส่องเลย แต่มองด้วยตาเปล่าก็รู้นะครับเนี่ยประดู่กิ่งอ่อนพี่น้องเห็นไหมลายมันไม่ชัดเห็นไหม ดูง่ายๆเอาง่ายที่สุดเนี่ยตอนที่มันเป็นต้นเล็กๆนะ เนี่ยประดู่ป่าชัดเห็นไหม เนี่ยประดู่กิ่งอ่อน ไม่ชัดเห็นไหมมันจมๆมันไม่มีลายเลยแล้วใบมันจะออกกลมๆนะครับ แต่ประดู่ป่าใบมันจะออกแหลมๆหน่อยแต่มันต่างกันนิดเดียวมองไม่ค่อยรู้นะครับ พวกตระกูลประดู่พยุงเนี่ยมองไม่รู้นะครับ เนี่ย ประดู่เห็นไหม ใบประดู่ป่ามันจะชัดนะครับก็เหมือนพยุงอ่ะพยุงก็ยังมีเนื้ออ่อนเนื้อแก่เนื้อพยุงเนื้ออ่อนเลย นะครับ ประดู่ก็มี ประดู่เนื้ออ่อนน่ะมันก็มันมีหลายสายพันธุ์ไงมันกลายพันธุ์ไง เวลาปลูกถ้าพี่น้องปลูกไม่รู้มันจะเสียเวลา ประดู่กิ่งอ่อนขวามือซ้ายมือประดู่ป่านะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้พี่น้องจะได้ดูละเอียดยิบนะครับลิงก์ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ